7 ผักช่วยลดน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแบบธรรมชาติผมการที่เราเป็นโรคเบาหวานครับก็เกิดจากสิ่งแรกก็คือการอ้วนครับถ้าเราควบคุมความอ้วนหรือว่าควบคุมอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลให้น้อยลงเราก็จะช่วยป้องกันและลดการเป็นโรคเบาหวานได้ครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าผักที่ผมมาแนะนำวันนี้มีผักอะไรกันบ้างครับผม 1ครับกระเจี๊ยบเขียว สามารถช่วยลดระดับปริมาณของน้ำตาลกลูโคสในเลือดได้ครับยังช่วยควบคุมน้ำตาลในร่างกายได้ดีด้วยโดยช่วยดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้ใหญ่ให้มีระดับคงที่ครับแค่เราเอากระเจี๊ยบมาต้มแล้วก็ทานคู่กับน้ำพริก ในทุกๆมื้อก็ช่วยดูแล น้ำตาลในเลือดของเราได้ดีด้วยครับผม 2ครับตำลึงครับที่ขึ้นตามรั้วบ้านของเราครับผม ตำลึงครับสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานครับมีการพบว่าในตำลึงครับจะช่วยให้ระดับอินซูลินเพิ่มขึ้น ได้ดีด้วยครับผมแล้วก็ช่วย ทำให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ช้าลงครับผมเจ้าตำลึงก็ทำเมนูได้หลากหลายครับจะ เอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกหรือว่าจะเป็นต้มจืดตำลึงก็ได้ครับผม 3ครับมะระครับ ก็เป็นอีกผักหนึ่งครับที่ผมชอบกินก็คือมะระยัดไส้หมูสับครับผม ในเจ้ามะระครับมีสารเซเลทินครับและโพลีเพปไทด์ P ครับซึ่งดีต่อคนที่เป็นเบาหวานครับเพราะว่ามะระเป็นผักที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคเบาหวานได้ดีมากๆเลยครับสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเพราะทำให้การเผาผลาญกลูโคสเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยครับผมแค่เราทานมะระครับในทุกๆวันครับผมก็ช่วย สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานได้ครับ 4ครับสะเดาครับ ช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือดครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานครับเพราะว่ามันจะไปควบคุมน้ำตาลในเลือดของเราครับแค่เรานะครับทานสะเดา ลวกจิ้มกับน้ำพริกทุกวันครับก็ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วยครับผม 5ครับหัวหอมใหญ่ครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบครับคือไข่เจียวหอมหัวใหญ่ครับหรือว่าเอาในปั่นในน้ำผักผลไม้ครับผม หอมหัวใหญ่ครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายครับผมว่า เมื่อเราทานเจ้าหอมหัวใหญ่ครับมันจะไปช่วยลดระดับ กลูโคสครับผมแค่เราทานเจ้าหัวหอมวันละ1หัวครับไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็ได้ครับเพราะมันช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดของเราครับผม 6ครับมะเขือม่วง เป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำครับช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากครับ เพราะว่ามะเขือม่วงครับมีเส้นใยอาหารที่สูงมากครับช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับครับเป็นผักสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับผม7ครับผักบุ้งครับเขาว่าทานผักบุ้งบ่อยๆทำให้ตา ดีครับแต่มีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นเบาหวานด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเราทานเจ้าผักบุ้งครับมันมีสารสำคัญก็คือสารที่คล้ายอินซูลินครับซึ่งเป็นสารที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีครับช่วยต่อต้านโรคเบาหวานครับเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามิน A ที่สูงมากครับช่วยเกี่ยวกับอาการลดอาการร้อนในแล้วก็แก้ท้องผูกได้ดีด้วยครับแล้วก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยครับผัดผักบุ้งหรือว่าจะเป็น ผักลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้หมดเลยครับผม อันนี้ครับก็คือผัก7ชนิดครับที่ช่วยดูแลคนที่เป็นโรคเบาหวานครับเพราะว่ามันช่วยลดน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีครับผมให้เรานะครับผมไม่ใช่ว่าทานแค่7ผักนี้แล้วครับเราต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ครับผมข้าวเราก็ต้องทานแล้วก็พวกเนื้อนมไข่ต่างๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันข้าวแล้วก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือดีที่สุดแล้วก็ลดเป็นพวก ของหวานครับพวกแป้งครับที่จะก่อให้เกิดน้ำตาลครับแล้วก็มันออกกำลังกายในทุกๆเย็นครับเราก็จะมีเขาเรียกปริมาณน้ำตาลที่น้อยลงและทำให้เราผอมเพรียวได้อีกด้วยครับผม
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน